ขณะนี้ผมมายืนอยู่ที่ศูนย์ ศิลปะวัฒนธรรมและบุรพาจารย์ของอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะครับครับซึ่งจุดตรงนี้ผมได้รับร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่ว่า อาคารนะครับบางอาคารเสื่อมโทรมแล้วก็ไม่มีการใช้งานนะครับ ครับก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่าอาคารเหล่านี้นะครับ ไม่ได้ใช้งานนะครับอย่างเต็มที่นะครับจากการลงพื้นที่ดูอาคารหลายๆจุดนะครับจากการดูอาคารแล้วนะครับก็ผมคิดว่าคงจะหยุดการใช้งานไปนานนะครับ เพดานไปอะไรก็หลุดหมดแล้วนะครับรู้สึกว่าจะโทรมมากในอาคารข้างๆก็มี ต้นไม้ ต้นไทรอะไรขึ้นอยู่ที่ขอบหน้าต่าง ห้องประชาสัมพันธ์สอบถามอะไรต่างๆก็ปิดกุญแจ ดูภายในก็เหมือนกับไม่ได้เปิดใช้เลยนะครับครับอันนี้ก็เป็นหอเฉลิมพระเกียรตินะครับ ซึ่งจะเปิด เป็นหอคอยซึ่งจะเปิดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ก็ปิดนะครับเงียบครับท่านผู้ชมครับผมมาอีกจุดหนึ่งของอาคารพิพิธภัณฑ์ระโนดนะครับซึ่งเป็นอาคารหนึ่งอยู่ในศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมบูรพาจารย์นะครับซึ่ง อาคารนี้จะเป็นที่เก็บ พิพิธภัณฑ์ต่างๆของอำเภอระโนดไว้ที่อาคารนี้ครับท่านนายกครับ จากการลงพื้นที่ดู ศูนย์ศิลปะวัฒนธรรม บูรพาจารย์จุดนี้นะครับ อาคารบางจุดนี่เสื่อมโทรมแล้วก็สึกหรอไปเยอะนะครับ ท่านนายกช่วยบอกนิดหนึ่งมันมาจากสาเหตุอันใดครับ
การขาดการดูแลในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เนื่องจากว่า เรายังไม่ได้รับการโอนกรรมสิทธิ์ จากโยธาธิการมา ทำให้เทศบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปดูแลในเรื่องของการบำรุงรักษาได้เต็มที่นะครับ
ครับ ทางเทศบาลเนี่ยถ่ายโอนมาจากโยธาธิการเรียบร้อย
ผมได้ดำเนินการขอให้ทางโยธาธิการได้โอนกรรมสิทธิ์มาให้เรา
นานหรือยังครับ
ตอนที่ผมรับตำแหน่งนะครับ เพิ่งเสร็จไม่นานเพราะว่าขั้นตอนการดำเนินการมันก็อาจจะช้าหน่อย
ครับ
นะครับก็ได้ประสานงานกับทางรองผู้ว่าท่านก็ให้ความเมตตาที่จะช่วย กำชับให้
ครับผลักดัน
ก็เลยได้ผลักดันให้ สวนบูรพาจารย์ตรงนี้ก็ตอนนี้ก็บอกตรงๆว่าตอนนี้กำลังหยุด เพื่อที่จะปรับปรุงนะครับ
ครับคาดว่าเมื่อไหร่ที่จะมาใช้งานได้ปกติ
ผมว่าปี 2566 นี่น่าจะเสร็จหมด
ชมที่เคารพครับปัญหาต่างๆที่ท่านผู้ชมแนะเข้ามาในรายการนะครับตรงไหนที่เดือดร้อนหรือว่ามีปัญหาต่างๆสามารถที่ติดต่อเข้ามาในรายการของเราได้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปดูไปตามรายละเอียดต่างๆพร้อมกับ แก้ไขปัญหาผู้ที่รับผิดชอบนะครับก็ สามารถติดต่อเข้ามาในรายการของเราได้นะครับครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกนะครับเป็นอย่างมากครับครับนายกครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ